สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้รัฐสภาไทยได้เปิดให้มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี โดยมีผู้ถูกเสนอชื่อเพียงหนึ่งคน คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล ซึ่งหลังการโหวตครับรัฐสภาลงมติว่านายพิธาได้คะแนนไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ทำให้ไม่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยอย่างไรก็ตามการโหวตครั้งนี้ครับมีสสและสวงดออกเสียงสูงถึง สองร้อย คน
เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้สนับสนุนพิธาไปรวมตัวกันหน้าสภาตั้งแต่เช้าหวังสร้างแรงกดดันให้สสและสว
รับรองโดยการแสดงตน ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ลงคะแนนโหวตให้พิธาโดยการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนพฤษภาคม
ครับ ขอบคุณขอเชิญนั่งเชิญครับเชิญเลยครับ
พิธาลิ้มเจริญรัตน์นำพรรคก้าวไกลกว่าที่นั่งในสภามาได้
กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
หนึ่งร้อยห้าสิบที่ เป็นแกนนำร่วมกับอีก แปด พรรคการเมืองจัดตั้งรัฐบาล โดยมีสสอยู่ในมือ สามร้อยสิบสอง ที่นั่งจาก ห้าร้อย ที่นั่งในสภา แต่ยังมีสวอีก สองร้อยห้าสิบ คนที่มาจากการสรรหาของรัฐบาลทหาร ซึ่งพิธาจะต้องได้คะแนนเสียงทั้งจากสวและสสอย่างน้อย สามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนจึงจะสามารถขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ในที่สุดพิธาก็ได้เสียงสนับสนุนมาเพียง สามร้อยยี่สิบสี่ คะแนนเท่านั้น โดยมีสมาชิกสภาเกือบ สองร้อย คนงดออกเสียง
With, with the results of what happened in the parliament today, I accept it, but I'm not giving up. In very short, I accepted that that uh, I couldn't reach three seventy-six. I got three two four, and there's two hundred abstains.
ก่อนวันลงคะแนนกกตได้อ้างว่าพิธาถือหุ้นบริษัทสื่อแห่งหนึ่งและไม่ได้แจ้งให้ทราบ พร้อมกันนี้เขายังถูกกล่าวหาว่ายื่นการลงสมัครรับเลือกตั้ง ทั้งที่รู้ว่าตนเองไม่มีคุณสมบัติ ถือเป็นความผิดทางอาญา มีโทษสูงสุดคือจำคุกไม่เกิน สาม ปีหรือปรับ โดยคดีทั้งหมดได้ถูกโอนไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว
ถ้าพรุ่งนี้ เราถูกหักหลัง เราถูกปิดประตูการได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่มาจากประชาชน การลุกขึ้นต่อสู้ของประชาชนทั่วประเทศในสัปดาห์ข้างหน้าเกิดขึ้นแน่นอน
ผู้สนับสนุนพิธาวิจารณ์กกตว่าไม่มีความเป็นธรรมและใช้การไลฟ์สดเรียกร้องให้ประชาชนออกมาร่วมชุมนุม
กตเป็นของใครอ่ะ ก็ของโจรน่ะรัฐบาลโจรเป็นคนตั้งมาทุกอย่างเป็นรัฐบาลโจรหมดสวแม้แต่สวมาจากไหนอ่ะ
ในบรรดาผู้ชุมนุมจำนวนไม่น้อยเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ออกมาถือป้ายว่าจะสู้เพื่อพิธาให้ถึงที่สุด
ลงถนนก็ต้องลงค่ะ เพราะว่า สิบสี่ ล้านเสียงที่เราเลือกมาเนี่ย เราเลือกของเรามา คุณก็อธิบายให้เรารู้ก่อนสิคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ประชาชนคุณก็ไม่อธิบายคุณก็ไม่บอก อยู่ๆคุณรีบส่งรีบตีความเลย มันหมายความว่ายังไง คุณคิดจะทำอะไรกัน
กกตเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญระงับการปฏิบัติหน้าที่ในสภาของพิธาชั่วคราวก่อนที่จะมีผลการวินิจฉัย สื่อไทยรายงานว่าแม้พิธาจะถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ตามหลักการแล้วไม่มีผลกระทบต่อคุณสมบัติการเป็นนายก เพราะนายกไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกรัฐสภา โดยสภาจะมีการลงคะแนนอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ หากพิธาได้รับการเสนอชื่ออีก ก็จะมีสิทธิต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งนายกได้อีกครั้ง
คุณผู้ชมครับและเพื่อเป็นการลดภาระให้แก่ผู้ที่กู้ซื้อบ้านเป็นหลังแรกเมื่อวานนี้ครับสภาบริหารผ่านร่างโครงการสินเชื่อเยาวชนโดยจะขยายวงเงินกู้เป็น สิบ ล้านเหรียญไต้หวันขยายระยะเวลากู้ยืมเงินจาก สามสิบ ปีเป็น สี่สิบ ปีและลดอัตราดอกเบี้ยลงเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
提高贷款额度、提供利息补贴加码、延长贷款年限及宽限期等。
สภาบริหารไต้หวันประกาศแผนการใหม่ของโครงการสินเชื่อเยาวชน ย้ำการปรับปรุงในสี่ด้านใหญ่ โดยนอกจากจะขยายวงเงินจาก แปด ล้านเหรียญไต้หวัน เป็น สิบ ล้านเหรียญไต้หวัน ขยายเวลากู้ยืมเงินจาก สามสิบ ปีเป็น สี่สิบ ปี และขยายเวลาผ่อนผันจาก สาม ปีเป็น ห้า ปีแล้ว ก็ยังให้เงินอุดหนุนดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หากรวมเข้ากับมาตรการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของธนาคาร ก็อาจทำให้ดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านลดลงเหลือเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
补贴一点五码之后，每户最高可节省利息支出呢，三年一共是十一万两千五百元。
การยื่นขอโครงการสินเชื่อเยาวชนไม่จำกัดอายุขอเพียงอายุครบ สิบแปด ปีขึ้นไป หรือเป็นคู่สมรสและบุตรธิดาที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งยังไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นชื่อของตนเอง ล้วนสามารถยื่นขอได้ แต่หลังจากยื่นขอไปแล้วภายในครึ่งปีจะต้องจัดซื้อที่อยู่อาศัย สำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเดิมและเคยรีไฟแนนซ์แล้ว ไม่สามารถยื่นขอในโครงการใหม่ได้ กระทรวงการคลังเผยว่าโครงการสินเชื่อเยาวชนใหม่มีกระทรวงมหาดไทยให้การสนับสนุนดำเนินการร่วมกับ แปด ธนาคารของรัฐ มีมาตรการบังคับใช้ สาม ปี เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะช่วยลดดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านให้กับประชาชน
คุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ เอ็น ซี ซี จึงผลักดันนโยบายระบบเสียงเตือนภัยอัตโนมัติหากมีเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยบวก แปดแปดหกเก้า โทรเข้ามาเมื่อรับสายแล้วปลายสายจะได้ยินเสียงข้อความเตือนภัยเป็นเวลา เจ็ด วินาทีก่อนการเริ่มสนทนานโยบายดังกล่าวนี้มีกำหนดการนำร่องโดยบริษัทจงหวาเทเลคอมในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ปลอมเป็นตำรวจโทรศัพท์มาประชาชนเกือบหลงเชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ประเภทนี้ยังระบาดไม่หยุดเกรงว่าจะมีคนตกเป็นเหยื่อตอนนี้รัฐบาลใช้มาตรการใหม่
这通是国际电话，请注意，小心诈骗。这通是国际电话，爱细腻哦，毋通去予骗去。
เอ็น ซี ซี ผลักดันระบบเสียงเตือนภัยอัตโนมัติในภาษาจีนและภาษาไต้หวัน หากมีเบอร์ขึ้นต้นด้วยบวก แปดแปดหกเก้า โทรเข้ามาที่โทรศัพท์บ้าน เมื่อรับระบบเสียงเตือนภัย เจ็ด วินาทีก็จะทำงาน หลังจากนั้นจึงจะสามารถทำการสื่อสารได้ บริษัทจงหัวเทเลคอมคาดเริ่มใช้งาน สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
应该是好的，诈骗越来越多，我们这个老人家哦，哦，真的是那个，我就脑筋转不过来，会被骗。
ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีคดีเกี่ยวกับมิจฉาชีพกว่า สองหมื่น คดี มูลค่าความเสียหายด้านการเงินทำลายสถิติซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งเบอร์โทรส่วนใหญ่ล้วนมาจากต่างประเทศ
分析一六五提供涉诈电话，发现九成是加八八六开头。
มาตรการใหม่นี้จะเริ่มจากโทรศัพท์บ้านก่อน หลังใช้งานแล้วหนึ่งเดือน เอ็น ซี ซี จะทำการประเมินผล คาดว่าเดือนตุลาคมนี้จะขยายไปยังโทรศัพท์มือถือทั้งห้าเครือข่าย
คุณผู้ชมครับวันนี้ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเป็นประธานในพิธีส่งดาวเทียม TRITON ซึ่งเป็นดาวเทียมดวงแรกที่ไต้หวันออกแบบและประกอบเองขึ้นสู่อวกาศโดยดาวเทียมดังกล่าวนี้นะครับมีกำหนดการส่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศในเดือนกันยายนจากศูนย์อวกาศแห่งชาติเฟรนช์เกียนา วันนี้ศูนย์อวกาศแห่งชาติไต้หวันจัดพิธีส่งดาวเทียม TRITON สู่ท่าอากาศยานนานาชาติเทาหยวนเพื่อมุ่งหน้าสู่ประเทศเฟรนช์เกียนาโดยมีประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเป็นประธานในการเปิดงานทั้งนี้ TRITON เป็นดาวเทียมพยากรณ์อากาศดวงแรกที่ไต้หวันออกแบบและประกอบติดตั้งเองมีการติดตั้งตัวรับส่งสัญญาณสะท้อนระบบดาวเทียมนำทาง Global Navigation Satellite System โดยดาวเทียมดังกล่าวมีกำหนดการขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศในวงโคจรที่ความสูงประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเหนือพื้นโลกสามารถคำนวณข้อมูลลมเหนือผิวน้ำทะเลซึ่งเป็นข้อมูลที่ขาดแคลนที่สุดในปัจจุบันเดิมทีดาวเทียมดวงนี้มีกำหนดการขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศในไตรมาสแรกของปีนี้แต่เนื่องจากปฏิบัติการส่งดาวเทียมขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศครั้งแรกล้มเหลวไปในเดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมาจึงทำให้กำหนดการต้องล่าช้าออกไป พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ